สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหวยฮานอยวันนี้นะครับวัน พุธที่หกกรกฎาคมนะครับแนวทางหวยฮานอยนะครับช่วงนี้ก็ ศูนย์สี่ศูนย์เก้าเนี่ยมาถี่มากเลยเนาะตั้งแต่ตอนนั้นวันนี้เมื่อวานนี้ยังไม่จบยังมาศูนย์สี่อีกนะครับ เด่นวันนี้นะครับสามแถวนะเหมือนเดิม แถวแรกครับปกติสี่เก้ามากับสองสามห้าเจ็ดนะครับผมแถวสองครับเจ็ดเก้ามากับหนึ่งสองห้าหก แถวสามนะครับเจ็ดศูนย์เอ่อแถวสองพิเศษนะครับแถวสาม วี ไอ พี เจ็ดศูนย์มากับห้าสี่ เอ่อหกแปดนะดึงเด่น นี่ไอ้ขอดึงเด่นนะครับ เจ็ดนะครับ เก้านะ มากับตัวชนเนี่ยนะ อ่ะเอาสี่ที่มันเด่นของฮานอยมาก่อนนะครับสี่นะครับ ห้านี่ชนนะครับ สองครับแล้วก็หก ฮานอยอันนี้แถวแรกปกติเนี่ย สี่เก้าเนี่ยช่วงเนี้ย มานะครับคงที่มาก ส่วนพิเศษเนี่ยสองหกเนี่ยมาคงที่นะครับ วี พี เนี่ยห้านะ ห้ากับศูนย์นะครับ นี่คือมาบ่อยเนาะที่อยู่ในวงเล็บนี่คือ เป็นอาทิตย์ครับสลับกันมาสี่เก้าเนี่ยปกตินะครับผมพิเศษเนี่ยสองกับหกนะแล้วก็ วี ไอ พี เนี่ยรู้สึกเป็นห้ากับศูนย์เนาะห้าก็มาถี่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะแยกก็ให้มันติดไว้เนาะ <coughs> มาจัดชุดนะครับเจ็ดนะครับเจ็ดเก้าเจ็ดสี่เจ็ดห้า เจ็ดสองเจ็ดหกนะครับผม เก้ามาเก้าสี่ครับเก้าห้าเก้าสอง เก้าหกนะ หลักร้อยแอดยิงนะครับ ศูนย์ ศูนย์เจ็ดเก้าครับศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดห้า ศูนย์เจ็ดหก ศูนย์เจ็ดสองศูนย์เจ็ดหกนะครับแล้วก็ไปที่ ศูนย์เก้าสี่ครับ ศูนย์เก้าห้า ศูนย์เก้าสอง ศูนย์เก้าหกนะครับผม เน้นดูแป๊บนึงนะดูจากเลขรวมนะครับ เน้นไปที่ขอเน้นที่ เก้านะครับ เก้า สี่เก้าห้าเก้าเจ็ดเนาะ ศูนย์เก้าสี่นะครับ ศูนย์เก้าห้า ศูนย์เก้าเจ็ดเนาะ สำหรับหวยฮานอยนะครับผมวันพุธที่ หก นะครับกรกฎาคมนะครับ วันนี้ก็หวยเยอะนะครับ ก็มี ฮานอยมาเลหวยลาวพัฒนานะครับ เอาเป็นว่าก็ค่อยๆ เอ่อลงทุนกันไปนะ ขอให้โชคดีครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับ วันที่ หก กรกฎาคมครับ